พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์คำตัดสอดของพระพุทธองค์หมู่เพื้อนคูดภิกษุทั้งหลายนักบวดชชนิดใดที่ทุกๆคนควรขยะขยแงไม่ควรสมาคมไม่ควรครบไม่ควรเข้าใกล้ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นคนทุกศีลมีความเป็นอยู่เล็วรามไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตัวเองมีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมม,มเหมือนบอ่อที่เทขยะมูลฝอยภิกษุทั้งหลายนักบวชชนิดนี้แลที่ทุกๆคนควรขยะขแยงไม่ควรสมาคม ไม่ควรครบไม่ควรเข้าใกล้ข้อนั้นเพราะอะไรภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุว่าถึงแม้ผู้ที่เข้าใกล้ชิดจะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็ตามแต่ว่าเสียงล่าลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่าคนคนนี้มีมิตรเลวมีเพื่อนซามมีเกลือลามกดังนี้ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนงูที่ตกลงไปจมอยู่ในหลุมคูด กัดไม่ได้ก็จริงแลแต่มันอาจทำคนที่เข้าไปช่วยยกมันขึ้นจากหลุมคูดให้เปื้อนด้วยคูดได้ด้วยการดิ้นของมันนี้ฉันใดภิกษุทั้งหลายแม้ผู้ที่เข้าใกล้ชิดจะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็จริงแลแต่ว่าเสียงล่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่าคนคนนี้มีมิตรเลวมีเพื่อนซามมีเกลอลามกดังนี้ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นนักบวชชนิดนี้จึงเป็นคนที่ทุกๆคนควรขยะขยงไม่ควรสมาคมไม่ควรครบไม่ควรเข้าใกล้ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่งขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์หน้าที่เจ็ดถึงแปด